สวัสดีจากอำเภอกันทรลักษณ์วันที่ 7 ธันวาคม จากสถานการณ์ปะทะที่ภูผาเหล็กที่กัมพูชายิงใส่ทหารเราบาดเจ็บนำมาซึ่งความไม่แน่นอนของสถานการณ์ พวกเราทุกคนทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่จึงต้องเตรียมความพร้อมเผื่อสำหรับการอพยพ สิ่งที่เราห่วงที่สุดคือความปลอดภัยของผู้ป่วยครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมคนไข้สำหรับอพยพ เตรียมคนไข้สำหรับส่งต่อ ประชาชนทุกคนเดือดร้อนโกลาหล แทนที่จะได้รักษาแทนที่จะได้รับการผ่าตัด ก็ไม่สามารถทำได้ในพื้นที่สงคราม แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนมีแต่อยากรักษาอยากดูแลคนไข้ของเรา พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีแต่เห็นใจแล้วก็สงสารประชาชนกับผู้ป่วยครับที่จะต้องระหกระเหินไปรักษาที่อื่น แต่สงครามมันโหดร้ายและไม่เคยปราณีใครครับ ถ้าจำกันได้ ครั้งที่แล้วเขายิงจรวดใส่เราเนี่ยเกือบพันลูกนะครับ พร้อมยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆ เขายิงใส่เราอย่างไม่สนเลยว่ามีประชาชน ไม่สนเลยว่าพื้นที่ที่มันยิงเนี่ยมันคือที่ไหน และตอนนี้ก็ไม่อาจทราบได้ครับ ว่าถ้าหากมีการปะทะหรือรบกันมากกว่านี้ เขามียุทโธปกรณ์อะไรบ้างแล้ว มีอาวุธที่ร้ายแรงขนาดไหนแล้ว และจะทำร้ายประชาชนเราได้มากขนาดไหนแล้ว พูดกันมาไม่รู้กี่รอบแล้วครับ บอกแล้วว่ามันคุยไม่รู้เรื่อง หวังว่ารอบนี้จะไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ